นี่ครับ โอ้โห แทงลำต้นขึ้นมานะครับ แล้วก็ กำลังที่จะสลัดเปลือกของเมล็ดออกไป
ปั๊มซะหน่อยปั๊มก่อนปั๊มก่อนนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ นี่ครับผม
นี่ ฮอร์โมนนมสดครับที่ผมทำไว้นะครับ ผักบุ้งอินทรีย์เรานะครับ ก็ยังไม่ค่อยต้นใหญ่เท่าไหร่นะครับ ภรรยาก็เลยบอกว่า พี่เอาไว้ก่อน อย่าเพิ่งตัดมัน เดี๋ยวให้มันโตกว่านี้จักหน่อยก่อนแล้วค่อยตัด <laughs> นะครับ ก็เอาตามนั่นนะครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับ <laughs> ครับ พรุ่งนี้ว่าจะปลูกผักบุ้งครับ ก็เลยมาหาเมล็ดพันธุ์นะครับ ที่เรามีไว้ นี่ครับ ผักบุ้งนะครับ พอดีเสียบกาน้ำร้อนไปแล้วนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะเอาเมล็ดผักบุ้งนะแช่ไว้สักคืนหนึ่งก่อนนะครับ นะครับ ใช้น้ำร้อนหนึ่งส่วนนะครับ น้ำเย็นสองส่วนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะแช่ไว้ก่อน แล้วพรุ่งนี้เราก็จะนำมาโรย ในแปลงปลูกของเรานะครับ ที่เราเตรียมดินไว้แล้วนะครับ เอาสัก ครึ่งหนึ่งของนี่ก็พอนะครับ เพราะว่า เราก็ทำไว้กินนะครับ แปลงปลูกเราน้อย ทำไว้กินกับบ้านนะครับ เอาสักครึ่งเดียวพอเนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็ มาใส่น้ำเพื่อที่จะเร่ง การเจริญเติบโตนะครับ จริงๆแล้วเอาไปโรยอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าก็อาจจะขึ้นช้าหน่อยนะครับ แต่นี่เราก็ นี่ครับ เอาแค่ครึ่งเดียวพอนะครับ ได้แล้วนะครับ เราทำวิธีนี้นี่ อัตราในการงอกนี่ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ก็จะประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับ ในการที่เราจะต้อง แช่น้ำก่อนนะครับ ครับ อันดับแรกเราก็ใส่น้ำเย็นไปก่อนนะครับ สองส่วนนะครับ ถ้วย เล็กเกินไปนะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนถ้วยนะครับ พี่น้อง นะครับ เอาเป็นถ้วยนี้แล้วกันนะครับ นี่ครับ เมล็ดผักบุ้งนะครับ ที่เราแช่ไว้ใช้น้ำเย็นสองส่วนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้น้ำร้อนหนึ่งส่วนนะครับ ก็คือครึ่งแก้วครับ นี่ครับ น้ำร้อนครึ่งแก้ว เทลงไปเลยครับ แล้วทีนี้เราก็คน นะครับ ให้น้ำเย็นกับน้ำร้อนเข้ากันนะครับ สำนี่ก็ได้แล้วครับ แช่ทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า จะมารินน้ำออก แล้วก็ นำไปโรย ที่แปลง ที่เราเตรียมดินปลูกไว้นะครับ ครับพี่น้องครับ นี่แหละครับเม็ดพันธุ์ผักบุ้งเรานะครับที่เราแช่ไว้เมื่อคืนนะครับ ก็ เขาก็กำลังจะเริ่มงอกนะครับ เดี๋ยวเราไปรินน้ำออกนะครับแล้วก็ จะเอาไปโรยในแปลงผัก นะครับ แปลงที่เราเตรียมดินไว้แล้วนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปรินน้ำออกกันครับพี่น้องครับ ก็เดี๋ยวรินใส่นี่แหละครับ รดน้ำต้นไม้ไปครับ ค่อยๆรินออกให้หมดนะครับ เดี๋ยวติดไว้หน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ สังเกตดูว่าเม็ดก็จะ เต่งๆเป่งๆหน่อยนะครับ ก็มีรอยร้าวในตัวแล้วนะครับ เอาไป โรยกันครับในแปลงผัก นะครับ ครับและนี่ก็คือแปลงผักนะครับ แปลงที่เราเตรียมดินไว้แล้วนะครับฝั่งซ้ายมือนี่ผมก็ลง ผักกาดขาวไว้นะครับพี่น้อง นะครับต้นยังน้อยๆอยู่นะครับแล้วก็รอการเจริญเติบโตของเขานะครับเดี๋ยวเราจะเอาผักบุ้งโรยตรงนี้นะครับ ผมเอากระเบื้องนะครับกระเบื้องเก่านะครับซึ่ง เรามีเหลือจากบ้านพี่สาวมานะครับก็เอามาต่อกันแล้วก็ปรุงดินนะครับมาทิ้งไว้ ตั้งแต่ก่อนปีใหม่นะครับตอนนี้ รดน้ำจุลินทรีย์ไปอะไรก็ ดินก็ใช้ปลูกได้เลยนะครับดินมันก็แน่นนะครับเดี๋ยวเรา ทำการคุยคุยดินจักหน่อยนะครับ เพื่อที่เราจะโรยนะครับ เขาก็จะมีเป็นร่องลึกนะครับ ร่องลึกนะครับแล้วก็ จะเป็นร่อนกระเบื้องนะครับตรงนี้เราก็จะโรยนะครับ ที่เป็นร่องลึกๆนะครับ ตรงไหนที่เป็น ร่องต่ำเราก็จะไม่โรยนะครับ โรยแถวร่องนี้นะครับ เดี๋ยวทำเป็นแถวเป็นแนวนะครับแล้วก็โรยนะครับ ครับร่องหนึ่งเนี่ยก็จัดซะสองแถวนะครับ จะสองแถว ประมาณนี้ครับ อ่า จัดซะสองแถว เพื่อความสวยงามนะครับ เดี๋ยวเราจะโรยลงร่องนะครับ อ่าโอเคครับ เดี๋ยวเมล็ดพันธุ์มาโรยครับ เมล็ดพันธุ์เรานะครับ ค่อยๆโรยนะครับ อย่าให้ถี่มากนะครับ พอโรยเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาฟางมาลงอีกทีหนึ่งนะครับ เอาฟางมาลงอีกทีหนึ่ง วันนี้วันที่แปดมกรา เราก็จะมาดูนะครับว่า ใช้เวลาในการเก็บเกี่ยวนะครับกี่วันนะครับสำหรับผักบุ้งจีนเรา โรยได้แล้วก็ นะครับเอาดินกบๆจักหน่อยนะครับไม่ต้อง กบหนานะครับเดี๋ยวเราจะเอาฟาง มาปิดอีกทีนะครับ เพื่อเวลาเรารดน้ำแล้ว ไม่ให้เมล็ดพันธุ์เรากระจายออกไปนะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปเอาฟางมาคุมครับ ก็ไม่ต้องคุมหนามากนะครับป้องกันเวลาเรารดน้ำแล้วเมล็ดพันธุ์เรากระจายออกไปนะครับ เดี๋ยวเวลาเขาเจริญงอกงามก็จะแทงยอดขึ้นมาจากฟางเองนะครับ ตรงนี้ นี่ครับบางๆครับ ไม่ต้องใส่หนามากนะครับ ได้แล้วครับพี่น้อง ทีนี้เดี๋ยวเราก็ รดน้ำนะครับ รดไป ชุ่มๆนะครับ พอให้ได้ชุ่มๆนะครับ แล้วเดี๋ยวก็รอดูการเจริญเติบโตกันต่อไปนะครับ เราจะดูว่า ระยะในเวลาในการเก็บเกี่ยวของเรากี่วันนะครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวตามชมกันต่อไปนะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ เสาร์ ที่สิบห้านะครับ มาดูการเจริญเติบโตของผักบุ้งที่ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์นะครับ นี่ครับ โอ้โห แทงลำต้นขึ้นมานะครับแล้วก็ กำลังที่จะสลัดเปลือกของเมล็ดออกไปนะครับพี่น้อง สำหรับผักบุ้งจีนนะครับที่เรามาโรยเมื่อวันเสาร์ที่แปดนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่สิบห้าครับมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้ามาชมกันต่อนะครับว่า จนถึงเวลาเก็บเกี่ยวจะใช้ระยะเวลากี่วันนะครับสวัสดีครับพี่น้องครับ นี่ อาทิตย์ที่สองนะครับของผักบุ้งจีนนะครับ เดี๋ยววันนี้นำนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ มาผสมกับน้ำแล้วก็ ฉีดพ่นนะครับผักบุ้งของเรานะครับพี่น้องนอกจากจะมีตรงนี้แล้วก็ นี่ครับ แถบนี้ด้วยนะครับก็มาแซมแซมกับผักกาดขาวนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะ ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ในการฉีดพ่นทางใบนะครับเราไม่ได้ให้เยอะนะครับก็ สิบซีซีต่อน้ำสิบลิตร ยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ แต่ถ้าเป็นการราดรดนะครับที่โคนต้นนะครับก็จะใช้ร้อยซีซีต่อน้ำสิบลิตรนะครับนั่นเป็นการราดรดที่โคนนะครับแต่ทางใบเราจะให้แบบเจือจางหน่อยนะครับเพื่อไม่ให้ใบไหม้นะครับพี่น้องครับ นี่ครับ ก่อนใช้ก็เขย่าจักหน่อยนะครับ เดี๋ยวน้ำใกล้เต็มแล้วนะครับ ยี่สิบลิตรก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เอาน้ำออกก่อนนะครับ นี่เราก็ ใส่ไป ยี่สิบซีซี หนึ่งช้อนนี่ก็สิบซีซีนะครับ สองช้อนนี่ก็ยี่สิบซีซีครับ ในถังนี่ น้ำยี่สิบลิตรนะครับ เอาละ เอาละครับ ได้มาแล้วนะครับพี่น้อง นี่คือถังฉีดของเรานะครับ หากรวยมาลองสักหน่อยนะครับกรวยที่มี นะครับตะข่ายนะครับเพราะว่าเวลาเรา ตักน้ำใส่เข้าไปเนี่ยน้ำจุลินทรีย์เข้าไปเนี่ยเผื่อจะมี พวกกากโน่นนี่นั่นนะครับ จะทำให้อุดกับหัวฉีดเราได้นะครับพี่น้อง ถังของผมถังนี่นะครับก็อยู่ที่ประมาณห้าลิตรนะครับ ผมก็จะ ตักทีละห้าลิตรนะครับ แล้วก็ไปฉีดพ่นนะครับพี่น้อง เอาละครับ ห้าลิตรพอดีนะครับ ทีนี้ก็ปิดครับ แล้วเดี๋ยวเรานำไปฉีดพ่นกันครับ เอาละครับพี่น้องครับเดี๋ยวเรามาฉีดพ่นกันเลยนะครับพี่น้องครับ
ปั๊มซะหน่อยปั๊มก่อนปั๊มก่อนนะครับพี่น้องครับ
ครับ นี่ครับผม ฉีดพ่นนะครับที่ใบ ลงไปในดินด้วยนะครับพี่น้อง นี่ก็ผ่านไปสองอาทิตย์ก็สิบสี่วันนะครับพี่น้อง ก็รออีกสักสองอาทิตย์ครับก็จะเก็บเกี่ยวได้แล้วนะครับ บางคนเขาก็ชอบกินแบบต้นอ่อนๆเนาะ ประมาณนี้แหละสิบสี่ สิบห้าวันสองอาทิตย์นี่แหละต้นอ่อนๆขนาดนี้กำลังดีนะครับแต่ผมว่าผมจะไว้ให้ต้นใหญ่เลยนะครับ ครับแล้วเดี๋ยวจะฉีดแปลงทางนี้ด้วยนะครับพี่น้อง นี่ครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับที่เราทำเองนะครับพี่น้องฉีดต้นไม้อื่นๆได้ด้วยนะครับ รอผักบุ้งจีนของเราเจริญเติบโตกันต่อไปนะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราก็มาอัปเดตดูกันยาวๆครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ พามาดูผักบุ้งนะครับอาทิตย์ที่สามนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะราดรถด้วยนี่ครับ นี่ ฮอร์โมนนมสดครับที่ผมทำไว้นะครับ นะฮะ อาทิตย์ที่สองนี่เราได้ฉีดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะ มาฉีดพ่นด้วยฮอร์โมนนมสดนะครับเอาละครับพี่น้องครับ นี่ผมได้น้ำมาแล้วครับห้าลิตร แล้วเดี๋ยวก็นำฮอร์โมนนมสดนะครับ ก็ใส่ไป ใส่ไปสักสองฝาก็พอนะครับไม่ต้องใส่หลายผมจะไม่ได้ใช้ช้อนตวงนะครับ ง่ายๆครับอย่างนี้เลยสองฝา ก็กับน้ำห้าลิตรนะครับ ตรงนี้ อ่า ได้แล้วนะครับ ทีนี้เราก็หาแนวมาคนครับ นี่ คนให้มันเข้ากันนะครับ แล้วเดี๋ยว เรานำไปฉีดพ่นกันนะครับพี่น้องครับ เรามาฉีดพ่นกันเลยนะครับ นี่ครับ อ่า นะครับฉีดพ่นฮอร์โมนนมสดนะครับให้กับผักบุ้งของเราอาทิตย์ที่สามนะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราก็เก็บได้แล้วนะครับพี่น้อง ฮอร์โมนนมสดนี่ก็จะช่วยเรื่องการเจริญเติบโต รวมถึงถ้าเป็นไม้ดอกนี่ก็จะช่วยเร่งดอกให้ด้วยนะครับ เป็นที่ผมมีอยู่ก็มีต้นมะลินะครับ แล้วก็ ต้นกุหลาบนะครับทางนี้ด้วยนะครับพี่น้อง ฉีดพ่นไปนะครับ ผักผมกำลังสวยงามดีเลยนะครับ ฉีดไปแล้วกลิ่นฮอร์โมนนมสดนี่ฟุ้งขึ้นมาเลยนะครับพี่น้อง อาทิตย์หน้าเราก็จะมาเก็บผักบุ้งไปทำรับประทานกันได้นะครับพี่น้องครับ ก็ดูกันต่อไปนะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ เสาร์ที่ห้ากุมภาพันธ์นะครับเป็นอาทิตย์ที่สี่ก็มาดูดูแล้วนะครับว่า ผักบุ้งอินทรีย์เรานะครับยังไม่ค่อยต้นใหญ่เท่าไหร่นะครับแต่ถามว่า จะตัดไปพัดได้ไหมนะครับก็ได้นะครับ พี่น้อง นี่ครับ ก็ยังได้อยู่นะครับ ต้น ไม่อวบเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับ จะเป็นอินทรีย์เราราดรดที่เราฉีดนะครับที่ผ่านๆมาที่เห็นในคลิปนะครับ ภรรยาก็เลยบอกว่า พี่เอาไว้ก่อน อย่าเพิ่งตัดมัน เดี๋ยวให้มันโตกว่านี้จักหน่อยก่อนแล้วค่อยตัด <laughs> นะครับก็เอาตามนั่นนะครับพี่น้องทีนี้ผมมาสรุปเลยว่าผักบุ้งจีนนี่ครับเอาไปแช่น้ำแล้วเราก็เอามาเพาะเมล็ดให้จนเติบโตแล้วเราใช้อินทรีย์วัตถุในการราดรดนี่ ก็ทำให้เราได้กินผักนะครับภายในบ้านเรานะครับ ก็ลองไปทำกันดูนะครับพี่น้องครับเป็นอันว่าสี่อาทิตย์ก็สามารถทานได้นะครับหรือท่านใดที่อยากจะกินแบบต้นน้อยๆนะครับต้นอ่อนผักบุ้งก็สามารถทำได้นะครับพี่น้องปลูกไว้กินเองได้นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ท่านใดที่ถูกใจนะครับก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์นะครับกดกระดิ่งให้ดาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เดี๋ยวมาพบกันใหม่นะครับคราวหน้าเดี๋ยวจะมีคลิปเอาผักบุ้งนี่แหละครับไปทำกับข้าวให้พี่น้อง ได้ลองมาชมกันนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ